วันนี้เป็นวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียง เพื่อให้พระทำเป็นหนังสือไม่ติดต่อกัน ท่านี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะ ระยะไหนป่วยมากระยะนั้นก็หยุด วันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทำต่อเล่มที่สิบแปด เป็นว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท คงจะทราบว่าตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าวเปอร์เซียกำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกัน คืออิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกัน แต่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็ตั้งท่า ต่างทนต่างก็ เตรียมพร้อมที่จะลงมือซึ่งกันและกัน แต่คำพยากรณ์ก็จะไม่พยากรณ์ว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ถ้าว่ามีหนังสือเล่มหนึ่ง เขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาแล้วไม่ทราบนะ อ๋อนอตราดาบุตร นอตราดาบุตรนะ เขาสงครามล่วงหน้าไว้ถึง สองพัน ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมาก แต่ความจริงหนังสือที่อาตมาก็ไม่ได้อ่าน เขาให้มาเหมือนกันอ่านผ่านไปนิดเดียว แล้วก็เขาบอกว่า ประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น รวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาในระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม เขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่หนังสือว่าและตามที่คนบอก อาตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตร เรื่องอะไรไม่แน่ อ่าดาเรื่องของดาบุตรแน่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขา สำหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักยบุตรพุทธจินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาผลาญให้ประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ไม่ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอนันทะดูก่อนอานนท์ จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนคือ ก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์ ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราขึ้นแล้วจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เดี๋ยวยักษ์นอกพระศาสนานะ ไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยายามพยากรณ์พยากรณ์ไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองคริสตศักราชสองพันโลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด ห้าพัน ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดอนกิติครั้งหนึ่ง กับทรงพยากรณ์ไว้ที่ ดอยโมคคลาครั้งหนึ่ง ทรงตรัสว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพุทธศาสนาไว้ได้ ห้าพัน ปีครบ ห้าพัน ปีนี่หมายถึงประเทศไทย เป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้น ที่ดาบุตรบอกก็หมายถึงว่าสงครามซีกตะวันออก กับตะวันออกกลาง ขอโทษนะ ซีกตะวันตกหมายถึงอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆก็ตะวันออกกลาง สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทย ทีนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติตรัสว่า ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขณะนั้นก็ปรากฏลูกปืนกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศ ประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกัน เช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อย ทั้งทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงเขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟเข้าไปขี่กัน ตึกบ้านเรือนลงลำบากมาก แต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์บรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเอง ก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ เพราะว่าเคย อยู่ในระหว่างสงคราม ไม่ได้หมายความเป็นทหารเข้าสงคราม คือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตที่ที่ทรงอยู่ ขณะนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียง ของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ ของหายาก โรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสียมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้ จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นัก เพราะระเบิดจากอากาศก็ดีจรวดก็ดี หรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกับโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้น หากว่าท่านจะถามว่าทำไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลาง แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจึงต้องต้องหวาดระแวง ความจริงไม่ได้พูดให้ระแวง พูดให้ทราบตามความเป็นจริง และตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นการคาดคะเนมากกว่าอย่างอื่น คิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงคราม ก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนา ถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่บังเอิญคนที่นับถือพุทธศาสนาศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิด ทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไป เหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สุนัขทั้งสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก็แหลก นี่ถ้าบังเอิญเคารพกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบ เราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบ หรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึด เราจะยอมให้เขายึดไหม ในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรณ์ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักอะไรทั้งหมด เป็นในการคาดคะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุค นั่นก็หมายความว่า ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น ได้รับการสนับสนุนและการเงินการกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเหล่าทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลัง เข้าไปรักษาเขต ตอนนี้เขตต่อเขต เขตยันเขต เขตที่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงหรือไม่จริงถ้าเกิดจริง ในส่วนประเทศไทยทุกจุด ทุกภาค ก็มีบุคคลที่ถือศาสนาตรงกันข้าม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนา ก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนถ้าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือน เขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษา เพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทน อย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมาก หรือว่าวางเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ ก็เป็นอันว่า ในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้น ทางด้านตะวันออก ด้านตะวันออกกลาง นี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีก เขาเดานะไม่ใช่พูดตามตรง อย่าว่าดูผิดไม่ได้เดาเดามันผิดได้ ขอเดาว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะ วันที่หกวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่กว่าหนังสือนี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคม ถ้าสงครามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิด ในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมือง เอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินสีไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพศ เป็นว่าประเทศไทยก็จะถูก หางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นว่าเราถูกละอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ท่านดาวุฒบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ นี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ที่เป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนที่ พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ท่านบอกว่าการรังสีต่างๆได้ทั้งหมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายและทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ ที่จะทำให้นะ เกินเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลย รังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้ของบุคคลที่มีของที่ท่าน ที่ท่านทำให้ ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกัน ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่ๆบูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังพุทโธสักสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไป ถ้าอยู่บ้านก็ได้ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุน ปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่มันเรื่องคุยกันนะ ถ้าบังเอิญ เวลานี้มีอิรักตั้งท่ายัน อิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคนสิบแปดล้าน แต่ว่าอิรักอิหร่านนี่รบกันมาประมาณแปดปี พออเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอ่าวเปอร์เซียอิรักอิหร่านดีกันฉิบ พื้นที่ที่ของอิหร่านที่อิรักยึดได้กี่พันตารางไมล์ก็ตามคืนให้หมด ปล่อยเฉลยให้หมด เวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกัน อิหร่านกลับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอ มาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎของศาสนา นี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอีกหนึ่งประเทศอิคืออิหร่าน อิหร่านนี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน หนักเหมือนกัน แล้วต่อมาจะลืมว่า สายเลือดที่ร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนา คนที่นับถือพระศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงกับคำพยากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตก อเมริกาหนีกลับบ้าน ปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันมาสองพวก ร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีแต่ระหว่างระหว่างฝ่ายต่อฝ่ายคือตีกัน รบกัน อย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อย ร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่า ท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามุดว่า ถึงแม้ว่า อเมริกาก็อาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ <coughs> คือไม่ได้ถาม กรวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว เวลานี้ตะวันออกกลางกำลังจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกันขึ้นมาการถูกบีบที่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน สมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดี ที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะการถูกบีบคั้นจากโลกตะวันตก <coughs> ในหลายๆประเทศที่เรียกว่าสันนิบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติก็ต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางกลั่นแกล้ง ถ้าไม่รบก็อดตาย มีความจำเป็นต้องรบ หมายถึงว่ายอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตาย ตอนนี้การรบความตายเมื่อเกิดแต่เกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่ม ที่เป็นทหาร และบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิด คนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นมันจะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบ เรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักกับอิหร่าน ที่กำลังจับมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะนั้นฟัง ข่าวจากทางโทรทัศน์ แต่จากท่านพันเอกณรงค์กิติขจรท่านบอกว่า ใครล่ะ พันเอกคาตดาฟี่มั้ง ถ้าอ่านชื่อผิดก็ ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วย ท่านเคยไปเจรจากันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วยแต่ที่ยุ่งนั่นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออก ของเขาเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวังสี่จังหวัด แต่ในความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัด ถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาอีกสิบหกจังหวัดผลที่สุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจำเป็นต้องเสียดินแดน เรื่องเสียเฉพาะนั้นไม่มีแน่นอน มันต้องเสียกันเรื่อยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้ว แต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริง สมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้น ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็นแต่เพียงว่าท่านณรงค์ท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งเป็นเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้ศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหน ก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน กรมความหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงๆเราจะเป็นยังไงบ้าง รายการแรก เรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อน เอาสงครามในด้านทิศตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อย แต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมาก การเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ไอ้ที่พูดนี่ก็ขอเดา คิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมัน ก็รวมความว่ามันถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆนะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจีนเขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเรา ประเทศพม่าก็มีน้ำมัน อินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยล่ะ อยู่กลางทำไมจะไม่มีน้ำมัน ในเวลานี้การเจาะน้ำมันการดูดน้ำมันเขาบอกว่าได้น้อย แต่ตามความรู้สึกของผู้พูด และตามข่าวหนังสือพิมพ์ ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ำมันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมา ข้อนี้จะเท็จจริงประการใดไม่ทราบได้แต่หนังสือพิมพ์ แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อย ก็ก็ยังมีอีกหลายหลุม ที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์ จึงไม่ยอมเดินไม่ยอมโดดขึ้นมา นี่ก็เป็นลีลาของพ่อค้าเป็นของธรรมดาถ้าได้กำไรน้อยเขาจะไม่เอา แต่ที่มาพูดกันอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาเรื่องวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้ว มีความชำนาญพอแล้วและก็กำลัง กำลังจะเจาะ ก่อนหนังสือนี้ออกคงเจาะแล้วละมั้ง เจาะนอกก๊าซที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิม จะนำก๊าซมารวมกันเข้าท่อเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้มีปริมาณสูง นี่ถ้าบังเอิญรัฐบาลท่าน ว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่ง ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขา เอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่ง อันนี้พูดนี่เป็นการสมมติกันนะอย่าเชื่อทำไมไม่ไม่สมควรเชื่อ เพราะเป็นความความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพื่อเพดานของถังน้ำมัน ซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาล มันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่างหากคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมัน จีนก็เช่นเดียวกันไหมแล้วก็พม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกัน บรูไนก็เหมือนกัน มันเป็นถังถังเดียวกัน ถ้าลงเอิญเราจะเจาะอย่างอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือ เจาะลงไปลึกลงไปใต้ดินถึงหกกิโลเมตร ก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอ แต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่ง มีน้ำมันพอจะเจาะได้ก็ลองเจาะสักหกกิโลเมตร ถ้าเจาะสักหกกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใด เรื่องนี้ก็ลองถาม ท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านมีความชำนาญในด้านนี้มาก ก็เรียกว่าด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ ท่านด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านบอกว่าถ้าเจาะลงไปถึงหกกิโลเมตร ในในถังน้ำมันที่มีพื้นแผ่นดินหนา หมายความว่าเปลือกหมายความว่าหลังถังนั้นลึกลงไป เจาะลงไปแค่สามกิโลเมตรจะถึงถึงผิวถังน้ำมัน เป็นหลังคาน้ำมัน ถ้าถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตร ไอ้ท่อที่เจาะลงไปนั้นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตร ถ้าเจาะในที่ตื้นในที่บางจุดที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนัก ในที่นี้ถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตของน้ำมันประมาณสองกิโลเมตร ถามท่านดอกเตอร์สรรพศาสตร์ถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ย จะถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปี ท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเอาสามสิบเท่าของปัจจุบัน ใช้ไปห้าพันปีน้ำมันยังไม่หมด ปริมาณยังไม่ลดนี่บรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ถ้าบังเอิญท่านดอกเตอร์สรรพศาสตร์ธรรมยากรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จน อย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีน้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกเพราะน้ำมันถูกเราจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวย อารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราคุยกันมาวันนี้ก็ป่วย แต่ว่าเกรงว่าเล่มที่สิบแปดนี่จะไม่ครบ ทำให้แล้วบ้างตามสมควรถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็ลุกมามาทำ เมื่อหันไปดูเวลาหรือเวลานาทีเศษ ขอขอเตือนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงคราม ขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลก เราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเศรษฐ นัก เกษตรศาสตร์ก็ดีนักเกษตรศาสตร์นี่จะมีโชคดีมาก คือจะรวยข้าวจะแพง พอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะจะร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เอาละ เวลานี้เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี